รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพบกับผมนะครับปอดแห่งโฮมทุกวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ครับพี่น้องเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าฮอดบ่ายสามสี่สิบห้าโดยประมาณครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ทั้งช่อง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยหก Thai Variety Channel นะครับรวมถึง Facebook Fanpage นะครับพี่น้อง stream สดๆทาง Facebook ของ Esan-TV นะครับและกับ Mobile Application เด้อเข้าไปสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยครับบ่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือระบบ Android นะครับผมแอปพลิเคชัน เอ็ม วี ที วี นะครับผมเบิงฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายครับผมเสียแต่ค่าเน็ตของเจ้าละรายเดือนนะครับผมไปดาวน์โหลดกันมากครับเบิ่งได้หลากหลายช่องทางครับผมบ่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์รายการวาไรตี้ต่างๆอุ้ยคุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับมีศิลปินรุ่นเก่านะครับผมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตครับตอนนี้เขากลับมาใหม่ครับนามว่าวง Angle นะครับผมในช่วงหน้าเนี่ยพบกับเขาแน่นอนครับแต่ช่วงนี้ขออยากขายของจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยเป็นผู้สนับสนุนของรายการเฮาครับสีข้าวดีไม่มีมาตรฐานน้องเครื่องสีข้าวออนซอนนะครับผมอ่ะนี่ครับจาก เครื่องสีข้าวนะครับมีสามรุ่นตอนนี้เหลือรุ่นเดียวครับผมปรบมือให้เจ้าของนะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะปรบมือทำไมเออ ต้องให้บอกตลอดเลยนะครับผมเครื่องอเนกประสงค์ครับเป็นเครื่องปอกข้าวโพดกับเครื่องซับหญ้าตอนนี้ก็เหลือแต่เครื่องซับหญ้าอย่างเดียวแล้วครับพี่น้องจากกระแสการตอบรับที่ดีนะครับผมเฮ็ดให้เครื่องสีขาวของเราเบิดไปแล้วสองรุ่นนะครับตอนนี้เหลืออยู่รุ่นเดียวครับเป็นรุ่นหนึ่งหัวตะแกรงธรรมดาครับพี่น้องราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองคุณสมบัตินี่ผมบอกเลยบ่ต่างกับซุ้มตะแกรงซันเนะพี่น้องเนี่ยระบบปฏิบัติการข้างในเขานะครับเฮ็ดออกมาดีนะครับสีขาวออกมาบ่มีเม็ดเข่าที่หักมาผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ซิเล็ตลอดออกมานะครับทดลองเองกับมือมาแล้วนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นสั่งซื้อกันเข้ามารุ่นนี้ก็ใกล้สิเบิดตามรุ่นพี่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวๆกันมาเลยครับผมและก็รวมถึงเครื่องซับหญ้านะครับเครื่องซับหญ้านี่อเนกประสงค์ยิ่งกว่าอีกนะครับผมซับได้ทั้งหยากหยวกกล้วยกิ่งไม้อ่อนๆนะครับต้นมะกล้วยนะครับผมซื้อไปกับมีประโยชน์แน่นอนครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับพี่น้องครับทุกรุ่นนะครับรับประกันมอเตอร์หกเดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่องสองปีส่งฟรีทั่วไทยนะครับโทรกันเข้ามาศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม เจ็ด เก้า เก้า เก้านะครับรวมถึงคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อไปแล้วเด้อซื้อไปแล้วนี่ถ้ามันมีปัญหานะครับมอเตอร์เป็นจังซั่นเป็นจังซี่นะครับส่งกลับมาเปลี่ยนได้เลยเฮารับประกันให้หกเดือนนะครับโครงสร้างของเครื่องนะครับผุพังน็อตหลุดน็อตขาดหรือสีไปสีไป เครื่องมันหลุดออกจากกันนะครับเขาเปลี่ยนให้ทันทีนะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ยากครับพี่น้องครับเพราะว่าของเขาเฮ็ดออกมาดีของเขาเฮ็ดออกมาแข็งแรงใส่ยาวๆไปเป็นสิบเป็นสามปีนั่นแหละครับพี่น้องครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาเจอกันครับช่วงนี้ไปพักกันจะคราวเดียวครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
ทุกๆคราวที่มองฟ้า คิดถึงเธอทุกที อยู่ห่างกันเพียงไหน ขอสัญญาว่าไม่ลืม ถึงแม้เธอจะมีใคร ขอให้เธอโชคดี อยู่กับคนที่เธอรัก ขอให้มันคงต่อกัน ทุกคืนวันที่เปลี่ยนไป ทำให้ใจเธอเปลี่ยนแปลง เขาคงดีกว่าฉัน ขอให้เธอไปกับเขา ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว มีเพียงใจที่เหงา ได้แต่มองดาวบนฟ้า ที่คอยเป็นเพื่อนและปลอบใจ
ว้าว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ เพลงเพลงพี่เขาจบแล้ว เพลงพี่ก็จบแล้ว <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตยืนใกล้ๆพี่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผมพอดี
อ่าเชิญครับเชิญครับ
นะครับสวัสสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ท่านนะ
ผม
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ๆจากวง Angle ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีพี่ชื่ออะไรบ้างนะครับ พี่นักร้องนำชื่อ
ผมชื่อลานนักร้องนำครับ
พี่พี่รานนะครับผม
ใช่เล่นกีตาร์และร้องนำฮะ
คุณคุณพี่ครับ
ชื่อมอนเป็นมือกลองครับผม
พี่มอนมือกลองนะครับ
ครับ
พี่ออสนะครับ
พี่ออสนะครับนี่คือสมาชิกดั้งเดิมเลยไหมครับพี่
ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้มีสังกัดอะไรไหมครับ หรือว่า
ตอนนี้กำลังทำกับพี่ป้อง The Backup อยู่ฮะ
โอ
ก็จะเปิดเปิดค่ายเพ้ลง
พี่ป้อง The Backup เพิ่งมาหาเราเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับมาบันทึกเทปไว้แต่เดี๋ยวพี่ป้อง
ใช่ใช่
Backup ก็คงจะออกอากาศตามพี่ไป
ใช่ใช่
เอาเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เรามาคุยกันต่อเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ
ครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการครับคุณผู้ชมกำลังรับชมรายการว่าวนัวหัวม่วนชวนมาโซนะครับทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยหก Thai Variety Channel นะครับผมสวัสดีพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมขออนุญาตทวนชื่ออีกครั้งหนึ่งเนาะพอดีผมมีปัญหามากๆเลยพี่
ลาน
พี่ราน
ชื่อพี่มอนครับ
พี่มอนพี่รานพี่มอน
พี่ออส
พี่ออสนะครับผมนี่คือสมาชิกดั้งเดิมของวง The Angel เลยเมื่อก่อนผมเห็นจะมีเยอะกว่านี้ไหมพี่
ใช่ครับ
มีมีห้าคนครับคือมือเบสมือเบสก็ติดงานนะครับมาไม่ได้อยู่ปาจีนนะฮะ
มีห้าคน อ๋อแต่ที่จริงสมาชิกเดิมก็ยังอยู่ครบหมดเลย
ครบครับ
ครับ
เพลงแรกที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลง
เพลงเหงาครับ
เพลงเหงานะครับเพลงนี้ผม
เป็นเพลงที่หลายๆคนรู้จัก
รู้จักเป็นอย่างดีเลยผมร้องได้ <laughs> ผมร้องได้ด้วยนะครับผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นพี่ๆตัวจริง
ใช่ครับ
ครั้งนี้นะครับผม
ตัวเป็นๆนะ
หลายๆคนเขาบอกว่าเขาเขารู้จักแต่เพลงเนี่ยแต่หน้าตาคนร้องเป็นยังไงไม่รู้จัก
ใช่ใช่ เมื่อโอ้ยเมื่อก่อนเขาไม่ใช่ลุคนี้นะคุณผู้ชมเขานี่ผม
ผมยาว
ผมยาวผมยาวครับผมยาวทุกคน
ยาว คือนักดนตรีสมัยนั้นนักดนตรีนักร้องสมัยเขาทำไมต้องผมยาวด้วยพี่
คือมันเป็น
สมัยก่อนเขาเป็นล็อกนะล็อกเอาไว้ผมยาวใส่กางเกงเดฟเงี้ย
มันเป็นความชอบส่วนตัวนะ
ชอบส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาสมัยนี้แล้ว
อ่า
ก็กร่อนผมกัน
อะไรก็ได้
ครับ
ใช่
อันนี้อันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนลุคมานานหรือยังครับพี่หรือว่าเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงที่จะออกซิงเกิลใหม่นี้
ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนมานานแล้วครับคือตอนนี้เราก็โตขึ้นนะฮะหลายๆคนก็แยกกันไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับอืม
อืม แล้วช่วงที่ห่างหายไปเนี่ยต่างคนต่างทำธุรกิจใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วกลับมารวมตัวกันได้ยังไงครับพี่
มินิคอนเสิร์ตเล็กๆหรือเปล่า
ก็จะมีมีมีมินิคอนเสิร์ตเล็ก
เออใช่อ่าคุณออสเล่าเดี๋ยว
ยังไงนะอ่า
อ่า <coughs> ก็โทรมาก็เฮ้ยมีคอนเสิร์ตเขารำลึกกันเขาคิดถึงอ่ามี
อืม
เอฟ ซี บางส่วนอะไรอย่างนี้ก็เลยโทรมาหากันว่าเอ้ยไปเล่นได้เปล่าอะไรอย่างนี้ก็บอกอ่ะก็ไปสิ
อ๋อ อ๋อคือคือนี่เป็นงานแรกเลย
อ่าฮะ
คือเขา request มาเลยว่าอยากได้วง Angel ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
ๆใช่ครับ
อ๋อแล้ว
พอไปปุ๊บก็คราวนี้
พี่ออสเป็นคนรวมตัว
ไม่ไม่ไม่ฮะก็รู้สึกคุณมอนคุณลางเขาจะโทรมา
อ๋อ
ผมนี่นอนนิ่งเลยฮะไม่ได้นอนตัว
อ๋อ <laughs> แล้วรวมได้ครบทุกคนเลยไหมฮะ
ก็ก็ครบนะฮะ
ครับ
ครบเลยสมาชิกห้าท่าน
เอ่อเบื้องต้นคือครบ
ครับ
original มาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพ้อหลังจากนั้นมาได้คอนเสิร์ตแรกปุ๊บก็เขา
โอ
ทำเพลง
อยากจะทำต่อ
อยากทำเพลง
อยากคือพี่คือพี่ดานอยากทำต่อเลย
ก็อ่า
ใช่คือคือเราเราไปเล่นดนตรีด้วยกันนะเอ้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีความสุขว่ะเราก็เฮ้ยลองทำเพลงสักเพลงไหมทำเพลงแบบด้วยกันอ่ะเป็นวงของเราเงี้ย
อืม
แล้วก็ ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับกับพี่ป้อง The Back Up เนี่ยนะฮะก็เราก็เฮ้ยทำเถอะก็ทำเพลงเพลงทอมออกมาซึ่งคุณมอน
ครับ
เขาเป็นคนแต่งแต่ง
เพลงทอม
ครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีเลย
ฮะ
อืม
นะครับว่าทำไมต้องต้องใช้ชื่อว่าเป็นเพลงทอมครับพี่
อันนี้ต้องให้เขาเล่า
ด้วย ด้วยผมมองว่าในโลกปัจจุบันนี้มัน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 อะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเราก็ การยอมรับในในเรื่องของคำว่าทอมคำว่าอะไรที่มันมันค่านิยมมันยอมรับกันไปหมดแล้ว
นี่นี่คือหมายถึงทอมที่เป็นทอมบอยใช่ไหมครับ
ครับคนคนที่เป็นทอมบอยฮะ
อ๋อ
เราก็มองว่าเขาก็เขาเขา
ประสบประสบการณ์จริงจากคุณบ้าง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ ยว
ผม
เดี๋ยวประสบการณ์อะไรครับทำไมทำไมถือว่าประสบการณ์จริงครับ
ก็
ทอมทอมไม่
ไม่ก็มองก็มองผมก็มองว่าคนที่เขาเป็นทอมเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกมีจิตใจมีมีอะไรเขาคงจะมีความรักอีกอีกอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงด้วย
ครับ เราก็เลยก็เลย ผมจะหาไอเดียใหม่ๆในการเขียนเพลงให้คุณรานเขาร้อง ก็เลยก็เลยตัดสินใจเฮ้ย มุมมองเนี้ยมันยังไม่มีใครเอามาใช้
อืม
ผมก็เลยจัดซะเพลงพอคิดคิดได้ปุ๊บก็เขียนเลยเขียนแล้วก็
หลังจากที่พี่ลานบอกว่าอยากจะทำเพลง
ครับผม
พี่มอนก็เลยมาสานต่อ
ครับผม
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเป็นเพลงทอมขึ้นมาใช้เวลาเขียนอยู่นานไหม
ครับ ผมเขียนเพลงนี้สั้นมากครับพอคิดคิดได้ตอนเช้าผมเขียนตอนบ่ายเสร็จแล้วครับ <laughs> เสร็จเลยครับเสร็จเลยครับ
เสร็จแล้วเสร็จเลย แล้ว
คือคือผมนะผมจะอ่าจะทำทำนองกับดนตรีกับพี่ป้องมาก่อนแล้วแบบก็ส่งส่งให้เขาเขียนเขาก็ เขาเขียนแป๊บเดียวครับ
เขาเขามีทำนองมีดนตรีมาให้ผมเรียบร้อยแล้ว
อืม เริ่มโครงดนตรีมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็มี
ก็เลยมามาใส่เนื้อทีหลัง
ครับมีเมโลดี้มีอะไรมาหมดละ
ใช่
ครับผม
ครับผมผมก็ไปหาพล็อตเรื่องว่าเราจะเขียนอะไรดี
อืม
ไอ้ความรักก็มีหลากหลายแง่มุมมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นไอ้ประเด็นเนี้ยมุมนี้มันยังไม่มีใครใช้ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่
อืม
ถูกใจหลายๆคน
ครับผม
<laughs> ผมก็เลยก็เลยเขียนมาให้คุณรานเขาลองเอามานำเสนอดูครับในในในความรู้สึกของของของทอม
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่รานฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมชอบนะผมชอบนะตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเขาเขียนเขาก็ไม่กล้าบอกผมนะผมเฮ้ยมอน เราชอบเพลงนี้นะเออเขาบอกเออเออดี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 
เออ
ชอบชอบแล้วก็มันเข้ากับจังหวะที่ดนตรีเราเป็นเป็นเพลงเร็วใช่ไหมเพลงเร็วสนุกสนาน
ครับอ๋อเพลงนี้เป็นเพลงเร็วเลยใช่ไหมครับ
เพลงเร็วฮะ
ใช่ครับ เพลงเพลง
เมื่อเมื่อก่อน
บีท
The Angel มีเพลงเร็วไหมครับพี่ผมเคยได้ยินแต่เพลงช้า
มีครับแต่ไม่ดัง
มี อ๋อมีมีเพลงเร็วอยู่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
แล้วแล้วทำไมพี่กลับมาไม่ไม่ดึงเอกลักษณ์เก่าแบบแบบสไตล์เรากลับมาก่อนนะหรือด้วยด้วยความคิดว่าทำไมถึงต้องเป็นเพลงเร็วก่อน
คือ ไม่จริงๆอ่ะก่อนที่จะทำเพลงนี้อ่ะผมทำทำทำเพลงช้ามาสองเพลงเพลง
เอานี่คือออกเดี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ออกออกไม่ใช่ออกเดี่ยวออกเป็นวงหนึ่งวงสับ
ออกเป็นวงเหมือนกัน
วงสำราญวงตัวเองนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ก็มีเพลงเอากี่ใจกับปวดร้าว
อ๋อ
เป็น
คราวนี้คราวนี้เรามารวมตัวเฮ้ยทำเพลงเร็วดิเพลงเพลงสนุกสนุกดีกว่าอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ครับ
อืม และขั้นตอนการทำงานเป็นไงครับพอหลังจากได้คำร้องทำนองอะไรเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มอัดเสียงกันจริงหมดเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ไปอัดห้องพี่ป้องอะครับห้องพี่ป้องพี่ป้องก็เป็น
อืม
produce ให้คอย ช่วยน้องๆเฮ้ยทำอย่างนู้นอย่างนี้นะนี่ก็รับผิดชอบภาคกีตาร์ไปอย่างเงี้ย
อ่า
นี่ก็ภาคกลอง
ครับผม
ผมก็ดีไซน์กันร้องประมาณเนี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ทุกอย่างก็จะจบที่บ้านพี่ป้องเลย
อยู่บ้านพี่ป้อมทีเดียวเลย
ครับครับแล้วก็มาจากต่าง
ใช่
เออ
จังหวัดกันมานั่งขับรถกันมาแล้วก็มาเจอกันที่บ้านพี่ป้องแล้วก็ทำงานที่นั่น
ครับผมวันเดียวเสร็จเลยไหมพี่
ยังครับ
โอ้ยังครับ
อ๋อยังยัง
โอ้ยมันหลายเดือนอยู่นะหลายเดือนอยู่หลายเดือนอยู่ครับ
หลายเดือนอยู่ใช่ไหมฮะ อืมกว่าจะลงตัวลงล็อกเนาะ
ก็ ใช่ครับไอ้ว่าตรงนี้น่าจะเพิ่มไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มามองมามองมามองความเป็นตัวตนของพวกเราด้วยว่าความเป็นความเป็น
อืม
Angel ของพวกเราเนี่ยเออเราอยากจะนำเสนอสื่อ สิ่งใหม่ๆออกไปเนี่ย
ครับ
เราจะสื่อยังไงดี จะใช้ความเป็นความเป็นยุค
อืม
เก้าสิบ ของเราออกมาไหมหรือหรือเราจะเปลี่ยนแปลงดนตรีให้เป็นยุคทันให้มันทันสมัยขึ้น
ครับ ให้ให้มันเหมือนสมัยนี้เลยอืม
อ่า แต่เราก็สรุปก็คือจบลงตรงว่าให้ให้มันอยู่ในความเป็น เก้าสิบ ดีกว่าที่มันเหมาะกับพวกเราครับ
อ๋อให้ให้เป็นตัวตนอยู่แต่ว่านำเสนอแค่ในแบบรูปแบบใหม่ยุคใหม่ๆเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักความสนุกไว้ครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ใช่ใช่ครับ รูปแบบใช่ครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
อ่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่กับพวกพี่ๆวง Angle นะครับวง Angle เฉยๆใช่ไหมพี่ไม่มีไม่มี
ครับผม
The Angle นะ
ครับ
นะครับเป็นไงครับพี่การทำงานเพลงในยุคปัจจุบันกับยุคก่อนมันมีความแตกต่างยากง่ายอะไรกันยังไงบ้างไหมครับ
คือยุคยุคยุคนี้กับยุคก่อนถ้ายุค เก้าสิบ นี่จะทำเพลงแต่ละเพลงเนี่ยต้องกลั่นกรองมากครับเพราะว่าเราต้องไปเสนอค่ายเพลงใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ค่ายเพลงเนี่ยไม่ได้ออกเพลงเดียวต้องออกทำประมาณสิบสองเพลง
ต้องต้องเป็นอัลบั้มใช่ไหม
อัลบั้มสิบสองเพลงแล้วก็
โอ้
ยิงโฆษณาอีกใช้เงินเยอะ
เงินเยอะมากครับ
ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตัวเดียวก็ทำสามารถทำเพลงได้ครับใช่ทำงานอิสระแล้วทุกวันนี้สังเกตว่าเพลงเนี้ยการฟังเพลงมันจะแตกต่างกับสมัยก่อนสมัยก่อนจะเป็นแบบ
ก็ทำงานได้แล้วใช่ไหมครับ อืม
ร็อกพ็อปเนี้ยทุกวันนี้จะเป็นอินดี้
ครับ
พวกอีสานอะไรจะมามานะทุกวันนี้นะ
อืมอีสานอินดี้มาแรงช่วงนี้นะครับผมและคิดว่า
ใช่มาแรง
คาดหวังกับผลงานเพลงในชุดนี้ยังไงบ้างครับพี่
ก็จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเพราะว่าเพลงเพลงเพลงทอมเราทำเพื่อ อยากให้เพื่อนๆมารวมตัวเล่นดนตรีกันนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นดนตรีแต่ก็นิดๆดังนะ <laughs> วางอยู่
อืม ก็ก็ก็หวังอยู่นิดๆนะครับว่าจะมา
วางอยู่
โอ้ยพี่ผมว่าแฟนๆพี่เยอะมากนะครับผม
ครับ
ด้วยด้วยฐานของแฟนที่รู้จักเพลงเราในเมื่อก่อนนะครับก็คงจะตามมาแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าตามมาเนี่ยตอนนี้ปล่อยลง
ใช่ครับ ครับผม
YouTube หรือยังครับ
ปล่อยลงประมาณได้สามวันแล้วฮะ
เป็นเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับ
ก็ค่อนข้างดีนะครับ
ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และอย่างนี้ถ้าเราจะติดตามไปฟังเพลงนะครับได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็ตอนนี้มีช่องทางที่ติดตามก็ YouTube ฮะ YouTube สำราญศรีจินดาฮะทาง YouTube
เป็นเป็น channel ของ
ของของผมเองฮะ
อ๋อของพี่รานเองเลยนะครับ
แล้วก็ Facebook นะฮะลันดี้ศรีจินดานะครับ
ส่วนของพี่ออสกับพี่มอนล่ะครับ
ก็
อันนี้ใช้ตัวเดียวกันเลย
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเล่น Facebook อันเดียวกันเลยเหรอ
ครับ ไม่ก็ก็เข้าไปเข้า
จะต้องไม่ต้องไม่ต้องแอดมินเยอะนะ
พิมพ์ ก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube ครับชื่ออ่าเพลงทอมวง Angel ครับ
เพลงทอมวง
ก็
Angel ขึ้นเลย
ครับก็ชื่นใครชื่นชอบก็เข้าไปฝาก subscribe ด้วยแล้วกันครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ
ติดตาม
ครับผมมี Facebook ส่วนตัวไหมพี่เผื่อแบบแฟนๆอยากติดตาม
ก็เข้าไป ที่เป็นชื่อผมตรงๆเลยฮะกิติจิตเจริญครับ
อ่านะครับผมอ่าพี่ออสครับ
ครับ
Facebook ส่วนตัว
เอ่อเสกสรรวงศ์สวัสดิ์นะฮะ อันนี้แต่
อืม
คนมีจำกัด
อ่าคนมีจำกัดใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ เพจบ้านเพลงไงครับ
อ่ามีเพจมีธุรกิจส่วนตัวอะไรโปรโมทได้เลยนะพี่
อ๋อ
เออเออนี่นี่ โปรโมทได้
ก็ ไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่
มันก็อยู่แบบธรรมดาธรรมดาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
อืม
อ๋อจริงๆจริงๆนี่ผมพูดแทนเขาก็ได้นะเขาเขาทำธุรกิจอ่าอยู่ที่บ้านเพระยอง
ครับ บ้านอ๋ออยู่อยู่ทางชลบุรีระยอง
ใช่ครับแล้วก็เปิดมีมีผับแล้วก็มีอ่า มีรีสอร์ทอยู่ที่ หาดทรายแก้วเสม็ด
ว้าวโอ้โหมีของดีอย่างนี้ไม่ไม่บอกได้ไงพี่
นี่อันนี้อัน อันนี้ อันนี้รวยสุดอ่ะอันนี้รวยสุดแล้ว
เออเป็นเป็นรีสอร์ทยังไงครับเป็น
เอ่อก็
ริมชายหาดเลยไหมครับ
อยู่ติดกับชายหาดนะแต่มันเป็นบังกะโลประมาณนี้คือส่วนมากแล้วจะฝรั่งจะชอบแต่
อ๋อ อุ้ยนั่นแหละครับ work เลยครับพี่
คนไทยเขาจะชอบสไตล์ modern เนาะแต่อันนี่คือเป็นเป็นบ้านไม้เป็นบ้านอะไรแต่อยู่ติดหน้าหาดหน้าหน้าใสของทรายแก้วเลย
ติดหน้าหาดทรายแก้วเลยครับวันหลังผมไปเที่ยวจริงๆนะพี่
หน้าหาด โอ้ยินดีครับยินดีครับ
ผมไปเที่ยวเลยครับผมกำลังหาสถานที่ที่จะไปโรแมนติกกับ
นะ อ๋อได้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 
เออไปเสม็ดต้องต้องทางไหนฮะ
ต้องต้องเสร็จครับผมต้องเสร็จนะครับ
โอ้ต้องเสร็จ
ต้องข้ามฝั่งไปเสม็ดใช่ไหมครับพี่
ต้องข้ามไปฮะต้องข้ามไปนั่งสปีดโบ๊ทก็ประมาณสิบห้าทีแต่ก็มี
ข้ามไปใช่ไหมครับ อืม
มีเรือใหญ่ให้นั่งด้วยเรือใหญ่นี่ก็ราคาก็จะถูกแต่ว่าชั่วโมงในการเดินทางมันก็จะเพิ่มเป็นสี่สิบห้านาที
ครับผม อ๋อค่าห้องพักเท่าไหร่ครับพี่โปรโมทได้เลย
ค่าห้องพักราคาตอนนี้อยู่ประมาณ พันสองพันสามนะลดมาจากเดิมเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ
อ๋อก็ราคา ลดลดมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเมื่อก่อนมัน
ใช่ใช่
สองพันกว่าบาท
เมื่อก่อนราคาไฮมากสูงมากื
อ มแล้วเจอช่วงโควิดไปเป็นไงบ้างพี่
สูงมาก ครับผม พันกว่าบาทนี้ยังหายากมากนะลูกค้าใช่ก็ต้องเนาะไปค่อยๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
ใช่ไหม ก็ค่อยๆกระตุ้นขึ้นไปนะครับผมอ่าคุณผู้ชมเนี่ยหาหาหน้าหาดทรายแก้วชื่ออะไรนะพี่อีกที
อ่าเดอะนิวแหลมใหญ่ฮะ
เดอะนิวแหลมใหญ่นะครับผมไปอุดหนุนพี่ๆเขาได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากนะครับ
ครับผม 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 ครับผม
ครับ
และฝากขอบคุณพี่สองคนด้วยนะครับที่กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงในยุค
ยินดีครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เก้าสิบ นะครับผมนะฮะแล้วก็ถ้ามีผลงานใหม่ๆยินดีต้อนรับเสมอนะครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะทิ้งท้ายไปด้วยบทเพลง
ทอม
ทอมนะครับผม new single ล่าสุดจากพี่ๆวง Angle ครับผมล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วฉันก็เดาไว้แล้วว่าสักวันมันก็คงต้องเจอ เรื่องร้ายๆที่เคยเดาไว้สุดท้ายก็เกิด นึกไม่ถึงว่าเธอจะเป็นรอง ตอนคบกันไม่เห็นมีวี่แววเลย เป็นตัวเธอฉันว่าดีแล้วนะเป็นอย่างใจที่ตัวเธอนั้นเป็น ไม่ต้องฝืนตามสบายเอาที่ใจต้องการ ไม่ต้องสนว่าใครจะทำไม่หรอก ก็ปล่อยมันไปตามสถานการณ์ เธอเป็นหญิงแต่ใจเป็นชายไม่ได้เรียกร้อง เกิดมาเป็นทอมจะให้ทำยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนวุ่นวาย แต่หัวใจเธอเป็นชายเท่านั้น ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ